สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดัดแปลงนะครับเป็นปั๊มน้ำเหลี่ยมปั๊มน้ำของมิตซูบิชิครับซึ่งอาการเสียคือมันไม่ทำงานผมก็ตรวจเช็คนะครับ pressure switch แล้วก็เช็คอุปกรณ์ตัวอื่นแล้วนะครับอันอื่นปกติดีแต่มันจะมีปัญหาตรงที่ไอชุดวงจรนะครับซึ่งมันเป็นชุดเซ็นเซอร์ควบคุมการทำงานของปั๊มนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูนะตรงนี้ครับ ก็คือชุดนี้นะครับชุดที่มีปัญหามันจะอยู่ด้านข้างมันเป็นชุดเซ็นเซอร์นะครับซึ่งปั๊มเหลี่ยมตรงนี้มันจะทำงาน2ระบบก็คือว่ามันจะมีตัว pressure switch ด้วยแล้วก็มีชุดวงจรตรงนี้ด้วยนะครับเวลาทำงานเวลาที่เราปิดปั๊มน้ำนะครับ pressure switch ตัดมันจะสั่งให้วงจรตรงนี้มันจะหน่วงเวลาแป๊บหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาทั่วไปเนี่ยตัว pressure switch ตัดปุ๊บปั๊มน้ำก็หยุดทำงานทันทีแต่ตรงนี้ยังไม่หยุดนะครับต้องรอชุดวงจรตรงนี้นั่นเองแต่ชุดนี้มันเสียแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับร้านขายอะไหล่ตรงนี้ก็ไม่มีก็จำเป็นต้องใช้น้ำนะจะลองดัดแปลงนะครับ โดยการถอดชุดตัวนี้ออกเลยนี่นะผมจะถอดชุดวงจรตรงนี้ออกแล้วก็ใช้ตัว pressure switch ตัวนี้ตัดต่อโดยตรงนะครับเหมือนปั๊มกลมทั่วไปเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าจะใช้งานได้หรือไม่นี่นะครับหาเศษสายไฟมาซึ่ง pressure switch ตัวนี้มันจะมี2เส้นอยู่แล้วไอชุดวงจรมันก็จะมี3เส้น มันจะเป็นไฟเลี้ยง2เส้นก็คือสายสีเทากับสายสีดำสายสีแดงนี่เป็นสายที่ว่าเวลา pressure แล้วก็ชุดเซ็นเซอร์มันทำงานมันจะจ่ายไฟออกมาเส้นสีแดงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ดูนะครับเปิดในกล่องตรงนี้เลย นะครับสายเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ที่เราจะต่อ นะครับผมก็ต่อเลยนะ จำตัว pressure switch ตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ ก่อนนะผมไล่ก่อนนะครับ สายสีดำนะ จากปลั๊กมาเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไล่สายจากตัวปลั๊กมาเป็นสายสีเทากับสายสีแดงนะครับสายสีเทาจะต่อเข้ากับ นี่ เข้ากับสวิตช์ตัว pressure switch ก่อนนะครับ นี่ จากปลั๊กมานะครับ นะ เข้ากับสายสีเทานะครับเข้าตัว pressure switch นี่ไฟเข้านะ แล้วก็ทีนี้ออกจาก pressure switch คือสายสีแดงตรงนี้ใช่ไหมผมก็จ้ำต่อตรงนี้เลย จริงๆคือขั้วไหนก็ได้นะครับสลับขั้วก็ได้มันไม่มีผลสำหรับตัว pressure switch ครับผม ทีนี้นะ ไฟนะครับ ออกจาก pressure switch ไปเข้าสายสีแดงตรงนี้ก็คือจ่ายเข้ามอเตอร์ครับผม เราตัดชุดระบบเซ็นเซอร์ของมันออกนั่นเอง คือ ปั๊มเหลี่ยมเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าเป็นปั๊มแรงดันคงที่นะครับมันก็เลยจะมีชุดเซ็นเซอร์พวกนี้นะครับเข้ามาคือเวลาที่ ปั๊มมันจะต่างที่ปั๊มกลมเวลาทำงานบางครั้งนะครับมันจะตัดต่อแบบทีๆรัวๆนะครับทำงานป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแต่ถ้าเป็นปั๊มเหลี่ยมมันจะไม่มีลักษณะนี้ เพราะมันมีชุดวงจรตัวนี้ควบคุม นะครับเหมือนเป็นชุดหน่วงเวลาของมันด้วยในการทำงานของปั๊มน้ำเห็นนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะปล่อยไว้ไม่มีไฟแล้วนะตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับก็จะทดลองก่อน ทีนี้ก็จะลองเสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่ เห็นไหมปั๊มน้ำทำงานครับแม้ต่อตรงครับผมปั๊มน้ำทำงานทีนี้เรามาเทสระบบว่า มันจะตัดการทำงานได้ตามปกติหรือไม่นะครับนี่มี วาล์วอยู่ตรงนี้นะ ปิดวาล์วตรงนี้ก่อนครับลองดู เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมปิดบอลวาล์วนะตรงนี้นะครับซึ่งเปิดก๊อกน้ำที่ในบ้านไว้นะแล้วก็ลองเปิดวาล์วตรงนี้นะครับเป็นการเปิดน้ำนะดูนะ นี่ ทำงานนะครับ ลองปิดนะ คือตอนนี้นะครับระบบทำงานได้เหมือนปกติเลยนะมันจะต่างกันตรงที่ว่า ถ้าสังเกตดีๆปั๊มเหลี่ยมเนี่ยนะครับ เวลาที่ ตัว pressure switch มันจะตัดก่อน นะครับสักพักหนึ่งแต่ปั๊มยังทำงานอยู่นะถ้าเราจะได้ยินเสียง pressure switch ตัดก่อนและชุดวงจรถึงจะตัดมานะครับถึงจะตัดต่อไปนะ แต่ตอนนี้คือทำงานด้วยตัว pressure switch โดยตรงนะครับโอเคครับผมก็จะมาไล่วงจรให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสายปลั๊กของ ปั๊มน้ำเห็นไหมครับมันจะมี2เส้นอยู่แล้วสายปลั๊กของปั๊มน้ำนะแล้วมันจะแยกเป็นสายสีดำไปเข้าไอตัวชุดเซ็นเซอร์เห็นไหมครับสีดำตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงนะ เราตัดสีดำออกเลยนะครับแล้วก็ตัดสายสีแดงกับสีเทาออกสีแดงกับสีเทานะตัดออกแล้วนะแล้วก็มาจ้ำแบบนี้เลย นะครับ นะ แดงกับเทาตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะแดงกับเทาเนี่ย ให้เอาไปต่อเข้ากับตัว pressure switch โดยตรงนะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ใช้ใช่ไหมเราตัดทิ้งไปแล้ว แล้วก็สายสีแดงกับสีเทานี่ต่อเข้า pressure switch เลยนะครับจะต่อเส้นไหนก็ได้ไม่มีผลนะ นี่ครับเศษสีดำตรงนี้พันเทปพันสายทิ้งไว้เพราะไม่ได้ใช้มันเป็นไฟเลี้ยง ของชุดวงจร นะครับตอนนี้ก็คือ นี่ เหมือนใช้งานตาม อัตโนมัติได้ตามปกตินะครับเหมือนปั๊มกลมเลยนะตอนนี้นะครับ นี่ เก็บไว้ครับ นี่ครับก็ ลองปิดเปิด นี่ใช้งานได้นะครับ ไหน ก็ตามนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ ก็ แจ้งกับทางเจ้าของเครื่องเขานะครับว่า จะทำการต่อตรง pressure switch ให้ใช้งานได้ไปก่อนนะแต่ ก็ลองดูก่อนนะครับ ถ้ามันใช้งานได้แบบเสถียรไม่มีปัญหาอะไร ก็ใช้แบบนี้ไปเลยก็ได้แต่ว่า ถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับการตัดการอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยซื้อไอชุด เซ็นเซอร์ตัวนี้มาเปลี่ยนนั่นเองครับผมก็ตามนี้ไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับในการแก้ปัญหาเบื้องต้นในกรณีจะเป็นในลักษณะนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถามนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ